สถานีต่อไป หลักสี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She วันนี้เสนอบทความจากเพจ Facebook คุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง 40 ปีบนโลกนี้สอนฉันว่า 1. ชีวิตไม่ใช่อะไรอื่น ทว่าคือกรอบความคิดที่เรามองโลก ผ่านประสบการณ์ของเราเอง ชีวิตดีหรือร้ายจึงไม่ได้หมายถึงสถานการณ์ภายนอก แต่หมายถึงมุมมองภายในที่เรามีต่อภายนอกณขณะนั้นๆ การดูแลความคิดของตนจึงเป็นการดูแลชีวิตของตนไปโดยปริยาย 2. เมื่อช่วงวัยรุ่นเรามั่นใจว่าอะไรๆจะเป็นอย่างใจเราทุกอย่าง เราวางตนอยู่ในโลกที่เป็นไปได้เสมอ แม้จดจำคำพระมาพูดจนคล่องปาก ว่าอะไรๆล้วนตั้งอยู่ในความไม่เที่ยง แต่เราก็ยังไม่รู้จักความหมายของมันจริงๆ ความเข้าใจชีวิตมิใช่การที่เราท่องบนพูดได้ อธิบายความถูกต้อง ทว่าคือสภาวะธรรมภายในที่เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆ เมื่ออายุมากขึ้นจึงค่อยๆเป็นมิตรกับความไม่สมหวังมากขึ้น ความมั่นใจไม่ได้น้อยลง แต่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้น เราไม่ใช่เทพชั้นฟ้ามาจากไหน เราเพียงคนธรรมดาเดินดินเท่านั้นเอง 3. อะไรๆในโลกล้วนตั้งอาศัยอยู่ในบ้านแห่งความเปลี่ยนแปลง ทั้งวัตถุ บุคคล บริบทสังคม กระทั่งกระแสโลก หรือแม้แต่ความคิดภายในของเรา ทุกอย่างลื่นไหลเรื่อยไปไม่เคยคงที่ จึงมั่นใจได้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี้คงไม่พูดอีกแล้วว่า ฉันมั่นใจว่ามันจะต้องเป็นเช่นนี้ 4. เมื่อก่อนเห็นคนโค่นไม้ใหญ่ไปถวายวัด เราต้องยกมือไหว้ท่วมหัวเพื่ออนุโมทนาบุญ แต่ถึงยุคนี้ไม่ค่อยแน่ใจนัก เนื่องจากสิ่งแวดล้อมของโลกเปลี่ยนแปลงไปมาก ต้นไม้กว่าจะโตใช้เวลาหลายสิบปี ตัดโค่นเพียงไม่กี่นาทีก็สิ้นซาก บางทีอาจถึงเวลาต้องทบทวนกันใหม่ ถึงเวลาต้องอนุรักษ์หวงแหนสมบัติโลกให้มากกว่าที่เคยเป็น 5. เคยคิดว่าฉันเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ แต่ตอนนี้ไม่คิดแล้ว เราไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น ความเป็นเราเนื่องด้วยสถานการณ์นั้นๆเข้ามาผสม ไม่ใช่เกิดจากเราเพียงฐานเดียว อะไรๆก็เกิดจากเหตุปัจจัยหลายอย่าง อยู่กับคนใจร้อน เราคือคนใจเย็น อยู่กับคนใจเย็นกว่าเรา เราก็เป็นคนใจร้อน ดังนั้นจงอย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นอะไรอะไร เมื่อไม่มีตัวตนตายตัว ชีวิตจะลื่นไหลไร้ความขัดแย้งกับตนเอง 6. หากมองผิวเผินเราต่างเห็นแก่ตัว แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีก ผ่าทะลุความเห็นแก่ตัวเข้าไป เราจะเห็นความเมตตาของตนเองที่ซ่อนอยู่ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาแท้จริงไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร เพียงแต่เราเกิดมาในยุคสมัยแห่งการแข่งขัน ยังไม่ทันได้มีเวลาคิด ไตร่ตรองว่าชีวิตคืออะไร เขาก็จับเราเข้าลู่วิ่งแห่งการแข่งแย่งแล้วเสร็จสรรพ จงปลุกตัวตนที่แท้จริงของตนเองขึ้นมา เราทำได้ดีกว่านี้ เรามีความเมตตาแบ่งปันได้มากกว่านี้ 7. ความรักคือศาสนาสำคัญของโลก นำโลกข้ามผ่านความขัดแย้งทั้งหลาย รักในที่นี้คือความเมตตา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข บางทีความสุขแท้ที่เราตามหาอาจตามหาไม่ได้จากใครที่ไหน ทว่าเห็นได้ครอบครองได้ผ่านใจที่มีความรักของเราเอง ความรักและความเมตตาคือรากฐานที่สำคัญของศาสนาทั้งหลาย แม้ผู้ไม่มีศาสนาหากจิตใจมีความรักและความเมตตาแล้ว ก็เป็นอันว่าบุคคลผู้นั้นเข้าถึงศาสนาสากลได้อย่างสมบูรณ์ 8. เมื่อพูดถึงคำว่าประสบการณ์ เรามักมองคำคำนี้ในเชิงบวก ย่อมรู้สึกว่าปัญหาใดๆก็ผ่านได้ด้วยประสบการณ์ นั่นคือความจริงเพียงด้านเดียว เพราะประสบการณ์ไม่ได้แก้ปัญหาชีวิตเท่านั้น แต่ทุกปัญหาของชีวิตก็เริ่มต้นด้วยประสบการณ์ทั้งสิ้น เช่นนี้หากมองให้ลึกเราจะเห็นว่าเราเป็นทาสของประสบการณ์ตนเอง หนทางเอาชนะความทุกข์ที่แท้จะใช้ประสบการณ์ไม่ได้ ทว่าต้องใช้บางสิ่งที่อยู่เหนือประสบการณ์ มองประสบการณ์เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว กำหนดรู้อยู่กับปัจจุบันณขณะนั้นๆ เป็นสิ่งสำคัญกว่า 9. คำว่าอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมิได้แปลว่าเราต้องหนีเข้าป่าและออกท่องทะเล เพราะเราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติอยู่แล้ว อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติจึงหมายความว่าอยู่เพื่อฟังเสียงใจตน ปัญหาชีวิตเริ่มจากตรงนี้ เริ่มที่เราไม่ฟังเสียงใจตน คำว่าใจตนนี้ไม่ใช่สิ่งที่กิเลสปรารถนา จงฟังให้ดี ข้ามผ่านเสียงแห่งความอยากมี อยากได้ อยากเป็น เราจะได้ยินเสียงผู้รู้ในตน 10. ชีวิตที่ด้านชาคือชีวิตที่เต็มไปด้วยทุกข์ ความด้านชามักเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตโดยไม่สังเกต เราเร่งรีบ เราจึงไม่ได้ยินเสียงนกร้อง เรามัวแต่มองเอกสาร มองโทรศัพท์ เราจึงไม่เคยเห็นสิ่งอื่น จึงไม่เคยนึกขอบคุณดวงตา แขนขา ชีวิตเราพุ่งทะยานสู่ภายนอกเสมอ เราจึงรู้จักตนเองน้อยลงทุกที ชีวิตเราเริ่มตัดขาดจากความประณีต หยาบคายมากขึ้นมากขึ้น ความสุขที่เคยมีง่ายๆ จึงมียากขึ้นด้วยเหมือนกัน 11 งานที่ดีคืองานที่เลี้ยงตัวเองได้ สร้างความหมายในบางสิ่ง ทำแล้วเกิดความรู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับผู้อื่น ที่จริงงานไหนๆก็เป็นเช่นนี้ได้ทั้งนั้น เพียงแต่ผู้ทำงานต้องมีอุบายอันแยบคายที่จะให้ความหมายลึกซึ้งกับงานการของตน ไม่ดูถูกการงานของตน การไม่ดูถูกการงานของตนนี้ทำได้ด้วยรักษาหน้าที่ของตนไว้ให้บริสุทธิ์ จะทำสิ่งใดจงตั้งใจทำ ทำให้ดี ทำด้วยความเพียร ด้วยการนึกถึงประโยชน์ผู้อื่นเป็นสำคัญ สิ่งนี้คือศิลปะแห่งการทำงาน ช่วยให้เราไม่เกิดความโลภระหว่างทำงาน เมื่อไม่มีความโลภขณะทำงาน จึงเกิดเป็นความสำเร็จ โดยไม่ถูกกิเลสครอบงำ แม้เกิดความร่ำรวย ความร่ำรวยของเราจะไม่เบียดเบียนคนจน แต่จะเป็นความร่ำรวยที่เป็นดังแม่น้ำใหญ่ เป็นที่พึ่งพาของทุกชีวิต เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ทุกฝ่าย 12 คนในครอบครัวคือฐานของกำลังใจ ไม่สำคัญว่าเขาจะเข้าใจเราหรือไม่ หรือดีกับเราหรือไม่ โลกนี้เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราจะทอดทิ้งบางคนที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คนในครอบครัวคือสายใยเชื่อมโยงอันบางเบา ไม่อาจตัดขาดทำลาย เมื่อไหร่ที่ตัดขาดทำลาย บาดแผลย่อมลงลึก คล้ายเราเอามีดกรีดใจตนเอง จงเข้มแข็งพอที่จะให้อภัยแม้ไม่สมเหตุสมผล โลกนี้มีหลายเรื่องที่อยู่เหนือเหตุผล ความสัมพันธ์ระหว่างสายเลือดคือหนึ่งในนั้น 13 ในยุคสมัยแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ ขอให้เราจงมีจิตใจหนักแน่นกว่าเดิม ท่ามกลางเกลียวคลื่นในมหาสมุทร ใจต้องนิ่ง อีกไม่ไกลนับจากนี้จักรกลไร้ชีวิตจักประสานทำงานร่วมกับมนุษย์ผู้มีเลือดเนื้อ บนหนทางไกลยากยิ่งคาดคะเนได้ มุมมองชีวิตจึงจำเป็นต้องเปิดกว้าง ยืดหยุ่น จึงอยู่รอด มนุษย์มีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่อาจเลียนแบบคือความรัก ความเมตตาและความเสียสละ พัฒนาความเป็นมนุษย์ให้ก้าวหน้าเพื่อไม่ถูกครอบงำด้วยจักรกลไร้ชีวิต 14 จงเปลี่ยนโลกทั้งใบจากศูนย์กลางแห่งใจตน โลกไม่อาจเปลี่ยนจากนอกสู่ใน แต่เปลี่ยนจากในสู่นอก แม้มุ่งเปลี่ยนภายนอกโดยไม่สนใจภายในตน เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา มนุษย์ยุคใหม่ต้องพัฒนาทักษะการทำงานให้สูงส่ง พร้อมกับลดทอนกิเลสของตนลง จะเอาอย่างยุคสมัยเก่าที่เพิ่มพูนกิเลส เพื่อใช้กิเลสเสกสรรนวัตกรรมไม่ได้ มิเช่นนั้นแล้วความเจริญของโลกจะกลายเป็นเครื่องมือของกิเลส เราจะใช้นวัตกรรมที่สร้างมาทำลายโลกเสียเอง 15 ความสุขที่เราตามหาเป็นสิ่งได้มาเปล่าๆ มิต้องแสวงหาเลย ที่เราแสวงหาเป็นความสุขจอมปลอม ที่มาแล้วก็ไปโดยธรรมชาติ น่าแปลกที่เรายังตามหาความสุขแบบนั้นอยู่ การตามหาความสุขของเราบางครั้งเป็นไปด้วยหนทางเบียดเบียนผู้อื่น เราต้องการเป็นคนชนะ จึงต้องหาผู้แพ้ เราต้องการเป็นผู้นำ จึงจำเป็นต้องมีผู้ตาม เป็นไปได้ไหมที่เราจะเรียกหาความเป็นกัลยาณมิตร ไม่ต้องมีทั้งผู้นำและผู้ตาม เป็นไปได้ไหมที่เราจะเรียกหาสิ่งที่เรียกว่าหนทางแห่งความเกื้อกูล ทั้งชัยชนะและความพ่ายแพ้จักไม่มีอยู่อีกต่อไป สิ่งนี้คือความฝันเลื่อนลอย ทว่าเราจำต้องกล้าหาญจุดแสงสว่างนี้ให้เกิดขึ้น ด้วยการเอาชีวิตเป็นเดิมพัน 16 ขอให้เราทุกคนจงมีความสุขกับสิ่งที่เป็น ขับเคลื่อนชีวิตจากตรงนี้ เคลื่อนจากความรู้สึกว่าชีวิตเป็นสิ่งที่มีความหมายสมบูรณ์อยู่แล้วด้วยตัวเอง หากเรารู้สึกเช่นนี้ คำว่าพัฒนาจะไม่ทำลายโลก คำว่าความก้าวหน้าจะไม่ขีดเส้นแบ่งแยกระหว่างภายในกับภายนอก ระหว่างวัตถุและจิตใจ เทคโนโลยีจักเป็นเครื่องมือของเรา มิใช่เราเป็นเครื่องมือของเทคโนโลยี จงมีความสุขทันทีที่นี่เดี๋ยวนี้ เพราะนี่คือวิธีเดียวที่เราจะเข้าถึงความสุขแท้ ความสุขแท้คือหนทางแท้ หนทางแท้เราต่างมีอยู่แล้วในตน จงมองข้างในแล้วเราจะเห็น จงเดินตามเส้นทางนั้นแล้วพวกเราจะได้พบกัน 17 เธอใช่ไหมคือชีวิต ฉันเฝ้าถามและหาความหมาย ถึงวันหนึ่งจึงได้รู้ว่าเธออยู่ภายในฉัน เธอเป็นความฝันและเป็นสิ่งที่ฉันคิด เมื่อฉันคิดสิ่งใด สิ่งนั้นจะกลายเป็นชีวิตของฉัน ต่อเมื่อฉันเห็นความคิด ฉันจึงเห็นชีวิตแท้ๆที่ไร้การครอบงำใดๆ สิ่งนี้คือของขวัญทรงคุณค่าที่ว่างเปล่า ความว่างเปล่าเป็นสิ่งมีค่าได้ด้วยหรือ เพื่อนทั้งหลายจงคิดดูเถิด หากไร้ความว่างเปล่าเสียแล้ว สิ่งเติมเต็มที่เราจะเติมเต็ม เราจะเติมเติมไว้ที่ใดเล่า 18 ขอบคุณที่เธออ่านมาถึงตรงนี้ ฉันดีใจที่เราได้ใช้ลมหายใจร่วมกันบนโลกใบนี้ ในยุคสมัยนี้ที่ใครๆเล่าลือว่ามันจะโหดและหนัก ไม่เป็นไรหรอก ฉันยังมั่นใจว่าพวกเราช่วยกันได้ เธอดับไฟในใจของเธอ ส่วนฉันก็จะดับไฟในใจของฉัน เราจะสอนลูกหลานของเราไม่ให้เขาจุดไฟเผาโลก ความหวังเป็นสิ่งสวยงามเสมอ จงอย่าหมดหวัง อย่าหมดสิ้นศรัทธาในโลกใบนี้ เชื่อเถอะ เราช่วยกันทำทุกสิ่งให้ดีกว่านี้ได้ ขอบคุณเธอมากนะ สำหรับความรู้สึกดีๆที่ให้มา เธอรู้ไหม ฉันได้รับทั้งหมดนั้นแล้ว ติดตามรับฟังบทความจากเพจ Facebook คุณพศิน อินทรวงค์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้อีกในครั้งต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ